เฮียฮวดไม่ขายเฮียฮวดไม่ขาย
เสียงมันแปลกๆเวลา
แปลกๆตอนบีบแต่
ก็ไม่ดัง
ไม่ดังเฮ้ย รถคันนี้วิ่งบ่อยไหมครับ
ก็ในน้ำมันเนี่ยค่ะ
วิ่งในลำตรายใช่ไหมครับก็เดี๋ยวผมจะการเอาหม้อลูกนี้นะครับชาร์จไว้ที่นี่แล้วก็เอาหม้อสำรองลูกใหม่ ใส่ให้ก่อนช่วงนี้ก็ใช้หม้อสำรองผมไปก่อน
ค่ะ
เนาะ
ยังไม่ต้องเปลี่ยน
ขอสักรอบหนึ่งก่อน
อ๋อได้
มันเพิ่งจะได้แค่ไม่ถึงสามปีดีแล้วถ้าหากว่าหมดรอบนี้แล้วแล้วมันมีปัญหา รอบหน้าค่อยเปลี่ยน สองวันผ่านไปนะครับก็พี่เขากลับมาอีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ก็คือผมก็จัดการชาร์จอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะฮะรอบที่แล้วที่พี่เข้ามาคือมันไม่ค่อยติดใช่ไหมครับมันเสียงอืดๆแต่
ใช่ค่ะมันสตาร์ทเสียงแปลกๆแต่ว่ามันติด
แปลกๆโอเคแต่ถังเสียงแปลกแต่ก็ยังติดอยู่
ค่ะ
นะฮะรอบนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมให้น้องลองสตาร์ทแล้วเสียงโอเคไหมครับประทับใจนะ
ค่ะโอเคค่ะ
รอบนี้ผมจัดการชาร์จให้เรียบร้อยนะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วอีกประมาณเท่าไหร่นะสิบห้าวันเท่าไหร่นะสิบห้าวัน
ค่ะ นั่นแหละ
แล้วหลายๆเดือนเนาะหลายๆเดือนนะหลายๆเดือนแล้วกันนี่อีกสองเดือนครบสามปีนะครับเนี่ย
ได้ค่ะเนี่ย ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่รอบนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับเฮียฮวดไม่ขายครับ
ค่ะ
<laughs> ชาร์จไฟฟรีโอเคครับผม
รอให้ครบสามปีรอให้ครบสามปี
มีอะไร มีอะไร อ่าร้อยครบสามปีโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮวดหลีแบตเตอรี่